สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ครับ ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานในพิธีรับพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์โดยมีนายแพทย์วิทยาพลศรีลานายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตากนายบรรเจิดนนทสูตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพร้อมด้วยบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลเข้าร่วมพิธีด้วยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาได้พระราชทานงบประมาณจากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆจัดซื้อเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน 480 เครื่องพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศเพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19
ครับผมซึ่งในการนี้นะครับทรงพระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์ครับให้แก่โรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชจำนวน 10 เครื่องด้วยกันนะครับเครื่องละ 200,000 บาท รวมมูลค่าอยู่ที่ 2 ล้านบาท เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 โดยเครื่องช่วยหายใจออกซิเจนไฮโฟลว์ครับก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่มีภาวะพร่องออกซิเจน และก็ผู้ป่วยภาวะวิกฤตนะครับที่ไม่สามารถหายใจได้เพียงพอ หรือว่าอยู่ในภาวะหยุดการหายใจนะครับจากสาเหตุต่างๆ สามารถใช้ฝึกในการฝึกหัดการหายใจให้สามารถหายใจได้เอง และก็กลับสู่สภาวะปกติได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ
ครับผม ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับพูดถึงทำไมต้องเป็นเครื่องช่วยหายใจด้วยเพราะว่าโควิดเนี่ยนะฮะเชื้อโควิดเนี่ยจะไปทำปฏิกิริยาโดยเฉพาะปอด
ครับ ครับ ครับ
ส่งผลต่อการหายใจนะครับ
ใช่แล้วครับ